ครับก็ขอสวัสดีนะครับ ยามบ่ายๆวันนี้นะครับ วันนี้นะครับบุญร่วมมีดหมอนะครับ หลวงพ่อเดิมนะครับ ก็ได้มาเสนอนะครับ มีดหลวงพ่อเดิมหนึ่งเล่มนะครับ แล้วก็มีดของหลวงพ่อเงินวัดพระปรางค์เหลือง หนึ่งเล่มนะครับ เรียกว่า ลูกศิษย์นะครับ หลวงพ่อเดิมในลูกศิษย์หลวงพ่อเงินนะครับ เรียนวิชาต่างๆนะครับ นี่นะครับ มาดูเล่มแรกกันนะครับ นี่นะครับ มีดหลวงพ่อเงินวัดพระปรางค์เหลืองนะครับ อายุนั้นเกือบ 100 ปีหรือเป็น100 ปีอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ ทองเหลืองนะครับ แม้รัด ฝักนี่นะครับทำมาจากทองเหลืองนะครับ ทองเหลืองเก่านะครับนี่นะครับ จะออกคำๆอย่างนี้นะครับ ทองเหลืองเก่านะครับ ท่านใดสังเกตนะครับ ทองเหลืองเก่าทองเหลืองใหม่นะครับ ก็ต้องดูนะครับดีแบบนี้นะครับทองเหลืองเก่านะครับ เหลืองคำๆอย่างนี้นะครับ แล้วก็ให้ดูที่ไม้นะครับไม้นะครับ ไม้พยุงนะครับ ที่ว่าแข็งนะครับ ก็ยังมีรอยเหี่ยวรอยย่นอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ ความยาวรวมด้ามนะครับ10 นิ้วนะครับมีดหลวงพ่อเงินวัดพระปรางค์เหลืองนะครับ นี่นะครับ สวยงามมากนะครับ สมบูรณ์นะครับ เจ้าของเขารักษาอย่างดีนะครับ นี่นะครับ กลั่นรัดมีดตรงนี้นะครับ เป็นเหล็กหล่อดำผสมเงินนะครับ นี่นะครับ สวยงามนะครับ ความยาวรวมด้าม10 นิ้วนะครับ ใบ6 นิ้วนะครับ นี่นะครับ สวยงามนะครับ มีดหลวงพ่อเงินวัดพระปรางค์เหลืองนะครับ ช่างตีมีดหลวงพ่อเงินวัดพระปรางค์เหลืองนั้นนะครับ ก็เคยตีมีด ให้กับหลวงพ่อเดิมนะครับ จะออกคล้ายๆกันแบบนี้นะครับ ลายเดียวกันอย่างนี้นะครับ ถ้ามีดหลวงพ่อเดิม จะไม่มีตอกนะครับ ลาย หลวงพ่อ เงินอย่างนี้นะครับ แต่ถ้ามีดหลวงพ่อเงินนั้นมีรอยตอกชื่อไว้อย่างนี้นะครับหัว ตัวงอหัวพอพานอย่างนี้นะครับ หัวต้องหัวกลมๆอย่างนี้นะครับนี่นะครับ จุดสังเกตให้สังเกตนะครับ มีดหลวงพ่อเงินวัดพระปรางค์เหลืองนะครับ โอ้โหเหล็กอย่างดีเลยนะครับ ไม่มีสนิมเลยนะครับ เจ้าของเขารักษานะครับ น้ำมันทานะครับ นี่นะครับ ฝั่งนี้เป็นยันนะโมพุทธายะนะครับ นี่นะครับ ปิดด้วยตัวอุแบบนี้นะครับ ดูครับลาย สวยงามนะครับ ตอกนะครับ เป็นคลื่นๆอย่างนี้นะครับ ใช้สิ่วตอกนะครับ นี่นะครับ ลายเสมาใบโพธิ์ครึ่งใบนะครับ แบบนี้นะครับ นะครับ เป็นมีดหลวงพ่อเงินวัดพระปรางค์เหลืองนะครับ แต่ถ้าเป็นมีดหลวงพ่อเดิมนั้นก็มีนะครับ ลายแบบนี้นะครับ จะไม่มีตอกชื่อไว้นะครับ นี่นะครับ โอ้โห ดูครับ สวยงามมากนะครับ ดูในร่องนะครับ นะครับ เขาเช็ดเขาถูนะครับ น้ำมันทานะครับ แบบนี้นะครับ นี่นะครับ เหล็กเงาเลยนะครับ นะครับ นี่นะครับ สวยงามนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ หรือนี่ครับ มีดหลวงพ่อเงินวัดพระปรางค์เหลืองนะครับ นะครับ ช่างตีมีดให้หลวงพ่อเงินวัดพระปรางค์เหลืองนะครับ ก็ตีมีดให้กับหลวงพ่อเดิมด้วยนะครับ นี่นะครับ ถ้าหลวงพ่อเงินนะครับ วัดพระปรางค์เหลืองก็จะตอกไว้อย่างนี้นะครับ หลวงพ่อเงินอย่างนี้นะครับ วัดพระปรางค์เหลืองนะครับ เรียกว่าก็ได้เป็นนะครับ อุปัชฌาย์หรือว่าคู่สวดอะไรสักอย่างนึงนะครับ บวชให้กับหลวงพ่อเดิมนะครับ หลวงพ่อเดิมบวชแล้วก็ไปเล่าเรียนวิชานะครับ เล่าเรียนวิชานะครับ ต่างๆนะครับ จากหลายเกจิอาจารย์ดังนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อเงินวัดพระปรางค์เหลืองนะครับ หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าอย่างนี้นะครับ หลวงพ่อเฮงวัดเขาดินอย่างนี้นะครับ นะครับ แล้วก็หลวงปู่เทศนะครับ วัดสะทะเลอย่างนี้นะครับ หลวงพ่อเดิมไปเรียนวิชาต่างๆนะครับ นะครับ นี่นะครับ โอ้โห สวยงามมาก เก่าเข้มขลังนะครับ นะครับ นี่นะครับ ดูครับ สวยงามนะครับ นะครับ ใบอยู่ที่ 6 นิ้วนะครับ นี่นะครับ วัดให้ดูนะครับ นี่นะครับ ขาดนิดหน่อยนะครับ นี่นะครับ 5 นิ้วครึ่งกว่าๆนะครับ นะครับ ยาวรวมด้าม 10 นิ้วนะครับ นี่นะครับ ท่านใดสนใจนะครับ มองหาอยู่นะครับ ไม่ควรพลาดนะครับ นี่นะครับ มวลสารต่างๆ อยู่ข้างในนี้นะครับ นะครับ คั่งนะครับ จะมีหลายสีนะครับ อย่างนี้คั่งสีดำนะครับ แล้วก็จะมีคั่งสีออกน้ำตาลก็มีนะครับ นะครับ ครับ สวยงามมากนะครับ วันนี้นะครับ เอาเรียกว่าของอาจารย์นะครับ ของหลวงพ่อเดิมนะครับ มาให้ชมกันนะครับ แล้วก็เล่มนี้นะครับ นี่นะครับ มีดหลวงพ่อเดิมยุคต้นเหมือนกันนะครับ นะครับ นี่นะครับ หลังจากเราเรียนวิชาแล้วท่านก็กลับมาที่วัดนะครับ แล้วก็ไปศึกษานะครับ ต่างๆ จาก นะครับหลวงพ่อลุ่งอีกนะครับ แล้วจึงได้ออกทำมีด ของตัวเองนะครับแล้วก็ให้ ช่าง หลวงพ่อวัดหลวงพ่อลุ่งนะครับวัดหนองสีนวลตีให้ด้วยนะครับ แล้วก็วัดหลวงพ่อเงินวัดพระปรางเหลืองตีให้ด้วยนะครับแล้วก็ปลุกเสกร่วมกันนะครับ นี่นะครับ หลวงพ่อเดิมก็ปลุกเสกเองที่วัดอีกครั้งหนึ่งนะครับนี่นะครับมีจุดต้นๆนั้นจะ มีความศักดิ์สิทธิ์และก็เข้มขลังนะครับนี่นะครับ รัดด้วยหวายนะครับโอ้โหนะครับ อันนี้มันให้ตัวได้นะครับผมก็เลยเอากาวแปะไว้นะครับที่เห็นเขา อย่างนี้นะครับนี่ผมเอากาวแปะไว้นะครับ จะได้ แน่นหนานะครับ นี่นะครับ ความยาวรวมด้าม9นิ้วนะครับ เฉพาะใบ5นิ้วนะครับนี่นะครับ สวยงาม นะครับ แล้วก็นี่นะครับ ลายนะครับ น่องสิงนะครับโอ้โห สวยงามมากเลยนะครับ ดูครับ รอยตอกด้วยมืออย่างนี้นะครับเหล็กก็เหล็กอย่างดีเหมือนกันนะครับ ไม่มีสนิมเลยนะครับโอ้โหนะครับ ท่านใดสนใจนะครับสองเล่มนี้ไม่ควรพลาดเลยนะครับ เหล็กดีของดีทั้งสองเล่มนะครับนี่นะครับ สวยงามนะครับ ยาวรวมด้าม9นิ้วนะครับใบอยู่ที่5นิ้วนะครับเล่มนี้นะครับนี่นะครับ5นิ้วนะครับ นี่นะครับ ลายสวยงามนะครับโอ้โหนะครับ ลายแบบนี้จะไม่ค่อยพบเจอนะครับมีจุดต้นนะครับ ออกจาก โอ้โหดูครับดูตรงโคนมีดนะครับนี่นะครับ ตะกรุดนะครับตะกรุดเงินนะครับ ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ เรียกว่าท่านใดได้ไปนี่ก็คุ้มเลยนะครับเล่มนี้นะครับ นี่นะครับ หลวงพ่อเดิมปลุกเสกเองอีกต่างหากนะครับนี่นะครับโอ้โหนะครับมีตะกรุดทะลักขึ้นมาอย่างนี้นะครับ เนื่องจาก เขาบรรจุ ผงมวลสารลงไปนะครับแล้วแต่จะถูกนะครับ นี่มันเดือดขึ้นมาอย่างนี้นะครับแล้วก็ทำให้เห็นตะกรุดโผล่ขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ท่านใดสนใจนะครับ สองเล่มนี้นะครับ ไม่ควรพลาดเลยนะครับศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังแน่นอนนะครับ มีดทั้งสองเล่มนะครับความยาวรวมด้ามนะครับ ของหลวงพ่อเดิมนั้น 9 นิ้วนะครับ เล่มนี้นะครับ เล่มนี้ของหลวงพ่อเงินวัดพระปรางค์เหลือง ยาว 10 นิ้วรวมด้ามนะครับ ท่านใดสนใจเล่มไหนนะครับ ก็โทรมานะครับ ที่เบอร์ 0885861329 นะครับ ในด้านพุทธคุณนั้นก็เหมือนกันนะครับ ปกปักรักษาคุ้มครองนะครับ ป้องกันภัยร้ายต่างๆนะครับ พกติดตัวไปไหนมาไหนปลอดภัยนะครับ ป้องกันคุณไสย ป้องกันมนต์ดำนะครับ ลมเพลมพัดอะไรพวกนี้นะครับ ป้องกันได้นะครับ ขับไล่ได้ ทำน้ำมนต์อาบ ทำน้ำมนต์กินได้นะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ก็โทรมานะครับ ที่เบอร์ 0885861329 นะครับ ท่านที่เข้ามากันใหม่ๆ ก็อย่าลืมนะครับ กดแชร์ กดไลค์ กดติดตามไว้นะครับ เผื่อคลิปข้างหน้านะครับ ท่านจะได้ไม่พลาดนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ